สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผม เทนจาก TEN X OLDBOY นะครับ วันนี้เราจะมา UNBOX กล่องรองเท้าวินเทจนะฮะ ที่จะนำไปขายในงาน VINTAGE NEVER DIE ในวันที่ ห้าหก ธันวาคมนี้นะครับ มาดูไปพร้อมๆกันครับ ไปกัน นี่ก็คือโฉมหน้าของของที่ผมไปเอามาจากไปรษณีย์ทั้งหมดนะฮะ อยู่ที่หลังรถผมทั้งหมดแล้วนะฮะ โดยที่วันนี้นะครับเราจะมาแกะทุกกล่องให้ทุกท่านดูกันนะครับ โดยที่ถุงนี้นะฮะมันมาถึงก่อนหน้านี้นะครับ เราก็ได้เอามาให้ทุกท่านชมด้วยนะครับ โดยที่ของในหลังรถเนี้ยเราต้องเรียกว่ามันเป็นหนึ่งในสี่ของที่ทางร้านเราจะเอาไปนะครับ โดยที่เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ทุกท่านชมไปพร้อมๆกันเลยนะฮะว่ามันเจ๋งขนาดไหนนะฮะ ไปเริ่มดูกันที่ถุงแรกกันเลยนะฮะฟ้าบ อย่างเปิดมาคู่แรกก็ผมก็ชอบใจแล้วนะครับ คือหวังว่าเพื่อนๆก็น่าจะชอบนะฮะ นั่นก็คือคริสต์มาสสีขาวแบบนี้นั่นเองนะครับ โดยที่คริสต์มาสนะฮะเพื่อนๆถามผมมาหลายคนมากๆว่ามันมีกี่แบบ มันมีทั้งหมด หก แบบนะฮะ และในหลังรถคันนี้น่าจะมีด้วยกันถึงประมาณ สี่ถึงห้า แบบเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับ อย่างในคู่แรกนะครับ มันเป็นสีขาวลายซันต้าตัวใหญ่แบบนี้นะฮะ มันจะมีลายซันต้าตัวเล็กอีกนะฮะ ซึ่งคู่นี้ดูสภาพดีมากๆเลยนะครับ สภาพสวยงามมากๆเลย คู่นี้เบอร์เจ็ดถึงเจ็ดครึ่งนะครับ มาเจอกันที่บูธในงานเราได้เลยนะครับ เราเตรียมขายให้ทุกท่านอย่างเต็มร้อยแน่นอนนะครับ โอ้โห คู่นี้เป็นคู่ที่ มีเท่าไหร่ก็ขายหมดนะฮะ นั่นก็คือคริสต์มาสลายสกอตนะฮะ เป็นอีกหนึ่งตัวที่นิยมมันอันดับต้นๆเลยนะของคริสต์มาสนะฮะ นี่นะฮะ ด้วยความที่มันน่ารักมากๆเลยนะ เห็นไหมครับ เป็นผ้าลายแดงเขียวอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มีกระดิ่งด้านหลังแบบนี้ โอ้โห มันทำให้แบบว่าหลายๆท่านนะครับ ตามหามากๆเลยนะฮะ คู่นี้เบอร์ สามถึงสี่นะครับ มาเจอกันได้นะครับ เท้าไซส์สาวๆนะครับ มากันได้เลยนะฮะ ไปที่คู่ถัดไปนะฮะ ตอนนี้เราเจอคริสต์มาสกันไปถึงสองโมเดลแล้วนะฮะ แล้วก็มาถึงโมเดลที่สามนะฮะ นี่นะครับ เป็นตัวกระดิ่งหน้าอย่างนี้นะครับ คือกระดิ่งมันจะอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะครับ คู่นี้ก็สวยงามมากๆเลยนะครับ ผ้าเป็นสีเขียวกำมะหยี่นะฮะ โอ้โห ด้านในจะบุเป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นลายสกอตนะฮะ สวยงามมากๆ คู่นี้เบอร์สี่ over สี่จุดห้า นะฮะ โอ้ย แจ่มทุกคู่ครับ ต้องบอกเลยว่าในงานนี้เราจัดเต็มกันมากๆเลยนะฮะ สวยงามทุกคู่แน่นอน คู่ถัดมาเป็นแบบที่สี่ฮะ เราเจอกันทีเดียวสี่แบบเลยนะฮะ นั่นก็คือสีแดงเขียวแบบนี้นั่นเองนะฮะ ตัวนี้จะเป็นกระดิ่งด้านหลังแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ ความสวยงามของมันนะฮะ โดยรอบ คู่นี้เบอร์สี่ครึ่งถึงห้านะครับ เป็นเบอร์ที่คนนิยมมากๆเลยนะฮะ และมาสู่คู่ไฮไลท์ของถุงนี้กันนะครับ ถุงนี้นะฮะ จะมีไฮไลท์ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ มันไฮไลท์ยังไง คือตัวริบบิ้นแบบนี้ต้องบอกเลยว่าหายากกว่าตัวรองเท้าแบบเป็นร้อยเท่าเลยนะฮะ ไม่ว่าเราจะเจอรองเท้าคริสต์มาสตัวนี้กี่ครั้งนะฮะ แต่ริบบิ้นแท้แบบนี้หายากมากๆเลยนะฮะ แต่คู่นี้มาพร้อมริบบิ้นเดิม แล้วแถมยังมีป้าย tag เดิมๆมาอีกคุณดูแบบโอ้โห แล้วดูสภาพนะครับ สวยงามมากๆเลยนะฮะ ต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งไอเทมที่หายากมากๆเลย การที่อุปกรณ์จะครบขนาดนี้นะครับ เจอน้อยมากๆนะฮะ ฝากมาเจอกันที่งานได้เลยนะครับ นี่ฮะ และถุงแรกของเราก็ได้หมดไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาของลงสักครู่หนึ่งนะฮะ มาดู กันที่กล่องถัดไปนะครับ กล่องถัดไปผมได้กรีดเปิดเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่สวยงามมากๆเลยนะฮะ นั่นก็คือ Jack Purcell ปี เก้าสิบ สีเทานะฮะ หรือหลายๆท่านเรียกว่าควันบุหรี่นะฮะ นี่นะครับ คู่นี้เบอร์ห้าครึ่งถึงหกนะฮะ สภาพเต็มเต็มเลยนะฮะ ไม่ผ่านการใช้งานใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่นะครับ ไปไปกันต่อฮะ คู่ถัดมานะฮะ เปิดมาโอ้โห เป็นอีกหนึ่งตัวที่คนวินเทจชอบเล่นกันมากๆเลยนะฮะ มันคือเจ้าโปเคสนะฮะ โปเคสตัวนี้นะครับ ปี เจ็ดสิบ นะครับ เป็นสีขาวครีมสวยแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ สภาพแทบจะมือหนึ่งแล้วครับ ป้ายหลังเต็มๆนะฮะขอเปิดกล่องเล็กๆให้หมดก่อนนะฮะ ว่า มันมีอะไรอีกบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดกล่องใหญ่ในนี้มีกล่องใหญ่อีกนะฮะ คู่ต่อไปก็ยังเป็นโปเคสอยู่ครับ คู่นี้เป็นโปเคส Made in Colombia นะฮะ เป็นสีฟ้านะครับ เหมือน แอล ที Blue ของ Converse เลยนะฮะ สภาพเต็มอีกเช่นเคยนะครับ คู่นี้เบอร์ หก ประมาณเบอร์หก over เจ็ด นะฮะ อ่า คู่นี้ผมเพิ่งเคยได้มาในร้านเป็นครั้งแรกนะฮะ นั่นก็คือ Jack Purcell ปี เก้าสิบ เป็นลายสกอตเล็กสีดำแบบนี้นะครับ คู่นี้น่าจะประมาณเบอร์เจ็ดครึ่งถึงแปดนะฮะ นี่นะครับ สวยงามมากๆ เป็นอีกหนึ่งไอเทมใน Jack Purcell ที่เราพบเจอกันน้อยมากๆเลยนะฮะ แล้วก็มาต่อกันนะครับ ตอนนี้เราเหลืออีก สาม กล่องใหญ่สุดท้ายแล้วนะฮะ นี่คือ สาม กล่องใหญ่สุดท้ายนะครับ ที่ได้มาจากอเมริกาเพียวๆเลยนะครับ เรามาดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะฮะ เริ่มจากกล่องตรงกลางก่อนแล้วกันนะครับ ขออนุญาตเปิดสักครู่หนึ่งนะฮะ แทมแทมแทม เป็น Jack Purcell นะครับ ขีดรอบนะฮะ ที่เป็นการทำโดย Japan นะฮะ เป็น Japan Edition นะครับ คู่นี้มาพร้อมกล่องตรงรุ่นนะฮะ น่าจะเบอร์ แปด นะครับ นี่นะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งไอเทมที่คนไทยชอบมากๆเลยนะครับ เพราะว่าปัจจุบันขีดรอบมันอยู่ในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทถึง สองแสน บาท แต่ถ้าเป็นตัวนี้ที่เป็นตัว repro นะครับ เราจะสามารถซื้อได้ในราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองฮะ ก่อนที่เราจะมาดูอีก สอง กล่องสุดท้ายนะครับ ผมมีของมาแจกนะครับ อย่างที่บอกไว้ในตอนต้นนะฮะ คือผมมีเสื้อของ ของอะไรอ่ะ ของ Green Day นะครับ อยู่ชุดหนึ่งนะฮะ ขออนุญาตเปิดให้ดูสักเล็กน้อยนะครับ นี่นะฮะ มีเสื้อของ Green Day อยู่นะ ผมก็ไม่ได้เล่นเสื้อนะ ก็ไม่สามารถบอกได้ว่ามันคือปีอะไรนะ แต่ผมคิดว่ามันสวยมากๆเลยนะฮะ นี่นะฮะ สกรีนหน้าหลังนะฮะ มีด้วยกันทั้งหมด สาม สี่ ห้า มีด้วยกันทั้งหมด ห้า รางวัลนะฮะ นี่นะฮะ ให้ดูคร่าวๆนะครับ คือผมจะให้เพื่อนๆนะครับ คอมเมนต์มาข้างใต้นี้นะฮะ ว่าที่ผมเปิดกล่องทั้งหมด มันมีทั้งหมดกี่คู่นะฮะ ท่านใดทายถูกนะครับ เดี๋ยวมาร่วมสุ่มแจกกันนะครับ เป็นเสื้อ Green Day ล้วนเลยนะฮะ ขอบอกกติกานะครับ ฝากแชร์คลิปนี้นะครับ และก็ตอบมาในคอมเมนต์ด้านใต้นี้นะครับ ว่ามีทั้งหมดกี่คู่นะฮะ แค่นี้สิทธิก็เป็นของท่านแล้วครับ แค่นี้เลยนะฮะ แล้วเรามาดูกันต่อนะ ขออนุญาตเก็บเสื้อก่อนนะ เรามาดูกันต่อที่กล่องใหญ่นะครับ ขอเป็นกล่องซ้ายมือนี้ก่อนเลยแล้วกันนะฮะ ขออนุญาตเปิดนะฮะ โอ้ว้าว กล่องนี้ทั้งกล่องก็ต้องบอกได้เลยว่าเป็นคริสต์มาสล้วนอีกแล้วนะฮะ ในเดือนนี้นะครับ เราสั่งคริสต์มาสมาอย่างเดียวเพียวๆเลย นะให้ดูอย่างรวดเร็วนะครับ คู่นี้ สีขาวอีกแล้ว เป็นตัวสีขาวอีกแล้ว เบอร์สี่ครึ่งถึงห้านะครับ เบอร์สี่ครึ่งถึงห้า คู่ถัดมานะฮะ ว้าว คู่นี้เป็นเบอร์ใหญ่ ไซส์ผู้ชายนะครับ คู่ต่อไปเป็นไซส์ผู้ชายนะครับ เบอร์เก้าครึ่งถึงสิบนะ นี่นะครับ มาพร้อมกระดิ่งเดิมๆเลย หลายๆท่านมักจะถามผมว่าดูกระดิ่งเดิมดูยังไงนะครับ ง่ายๆนิดเดียวคือ เราจำแค่ว่าของแท้มันรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับ และถ้าเราไปเจอรูปร่างหน้าตาแบบอื่นที่ไม่ใช่แบบนี้นะฮะ มันคือของที่ทำขึ้นใหม่หรือว่าของปลอมทั้งหมดนะฮะ อ่า เราเรียกว่าของทำขึ้นใหม่ดีกว่า มันไม่ใช่ของปลอมหรอกครับ นี่ แต่ว่าเราให้ดูว่าของแท้ที่ติดมากับตัวรองเท้ามันเป็นแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ จำหน้าตามันไว้นะฮะ แล้วมาที่คู่ถัดไป โห คู่นี้เบอร์หก over เจ็ด นะครับ เป็นกระดิ่งเดิมอีกแล้วอ่ะ โอ้โห ช่วงนี้ เราพยายามคัดแต่ตัวที่สภาพดีแล้วมีกระดิ่งเท่านั้นจริงๆนะครับ เพราะว่าคนที่เขาต้องการซื้อตัวคริสต์มาสพวกนี้เขามักจะต้องการกระดิ่งแบบแท้ๆด้วยเลยนะฮะ แล้วมาดูอีกทีเดียวรวบไปเลยนะฮะ สองคู่ไปเลยแล้วกันฮะ คริสต์มาสสกอตนะฮะ แบบนี้เบิ่มๆแบบนี้นะครับ คู่หนึ่งเบอร์สี่ครึ่ง พร้อมกระดิ่งเดิมอีกแล้ว แล้วดูป้ายหลังเต็มๆ อีกคู่หนึ่งเบอร์แปด over เก้า พร้อมกระดิ่งเดิมอีกแล้วเบิ่มๆอีกแล้วนะฮะ ดูสภาพครับ แลสุดยอดไปเลยนะฮะ ซึ่ง วันนี้อย่าลืมนับกันนะครับ ว่าได้ทั้งหมดกี่คู่แล้วนะฮะ ท่านจะได้มาตอบคำถามเราถูกนะฮะ แค่ตอบคำถามนับคู่นะครับว่ามีกี่คู่และก็แชร์ออกไปเท่านั้นเองนะฮะ มาดูที่กล่องสุดท้ายของวันนี้กันนะครับ เปิดมาผมก็ว้าวแล้วนะฮะ คู่แรกที่ผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับ มันคือ Jack Purcell สีทองนะฮะ คู่นี้เบอร์สี่ครึ่ง over ห้านะครับ ถามว่าสภาพสวยไหม อยู่ในสภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ ป้ายหลังลอกไปเล็กน้อยเท่านั้นเองนะฮะ คู่นี้เบอร์ สี่จุดห้า ถึง ห้า นะครับ ปี เก้าสิบ สีทองนะฮะ ซึ่งถ้าตัวนี้เป็นเบอร์ใหญ่นะครับ เบอร์แปด เบอร์เก้านะครับ ราคามือหนึ่งมีเหยียบถึง ห้าหมื่น บาทเลยนะฮะ และเรามาดูคู่ถัดไปกัน โอ้โห นี่ก็เป็นคู่ที่คนไทยตอนนี้นิยมสุดๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Chuck Taylor หรือ Jack Purcell นะฮะ นั่นก็คือ Chuck Taylor สีส้มแบบนี้นั่นเองนะฮะ สีส้มไม่ว่าจะอยู่ในแจ็คหรือว่าตัว Chuck Taylor นะครับ เป็นตัวที่คนตามหากันมากๆเลยนะฮะ และคู่นี้เบอร์แปด over เก้า นะครับ โอ้โห เบอร์ไซส์ผู้ชายหล่อๆอีกแล้วนะฮะ และมาดูคู่ถัดไป คู่ถัดไป แจ๋วจริง เพราะว่ามันเป็นลายแบบว่าฮาวายสีแดงแบบนี้นะครับ เป็นทรง skid grip ตัวหุ้มข้อนะฮะ ต้องบอกได้เลยว่าสวยมากๆ คู่นี้เบอร์ หกจุดห้าถึงเจ็ด นะฮะ สวยอ่ะ ให้ดูลายปริ้นกันคมๆเลยนะฮะ ว่ามันหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะฮะ ว้าว ผมชอบ ผมชอบลายนี้มากๆเลยนะฮะ ในตัวฮาวายของ Converse นะฮะ และคู่ถัดไป เราบอกแล้วว่าล็อตนี้เราเดือดมากๆนะฮะ เรามีเขียวตองปี เก้าสิบ นะครับ หนึ่งในสี่ที่ตอนนี้คนนิยมตามหามากที่สุดเลยนะฮะ มันคือหนึ่งในสามที่คนต้องการตัวมันมากๆเลยนะฮะ คู่นี้เบอร์ ห้าจุดห้าถึงหก นะครับ มาพร้อมสภาพถือว่าหล่อ ป้ายหลังลอกไปก็จริง แต่ลอกไปนิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะ นี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ แล้วเราก็มาสู่คู่สุดท้ายแล้วนะฮะ รีวิวไปรีวิวมาคู่สุดท้ายแล้วนะฮะ อย่าลืมนับนะฮะว่าตอนนี้ได้กี่คู่แล้วนะฮะ จะได้มาตอบคำถามกันถูกนะฮะ คู่นี้ผมต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ของวันนี้สำหรับผมเลยนะฮะ ให้ดูกล่องก่อน โอ้โห กล่องขาดแล้วอ่ะ นี่ครับ คู่นี้คือปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะครับ ถ้าตามในตามตำราที่ผมเจอนะฮะ คู่นี้คือปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ มาพร้อมกล่องนะฮะ มันชื่อรุ่นว่า Black Laser นะครับ นี่นะครับ ไซส์ สิบ สิบเอ็ด นะฮะ แล้วเรามาดูหน้าตามันกันนะครับ คู่นี้คือคู่ที่ผมเคยได้มาครั้งแรกตั้งแต่ขายของมา สี่ ปีด้วยกันนะฮะ หน้าตามันเป็นแบบนี้ครับ นี่คือรองเท้าปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะครับ นี่ครับ ป้ายหลังมันจะเป็นแบบนี้ครับ จะเป็น Black Label แบบนี้นะฮะ สวยงามมากๆ และคู่นี้อยู่ในสภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมจะให้ดู detail ใกล้ๆนะฮะ นี่นะฮะ ยางนะครับ เป็นยางดำหลอมนะฮะ แล้วข้างล่างนี่พื้นหลอมเข้าด้วยกันนะฮะ ปึ๊บ เนี่ยเห็นไหมดูเป็นแบบโอริโอเลยฮะ แล้วนี่คือป้ายข้างล่างนะครับ สวยงามมากๆฮะ สวยงามมากๆเลย นี่นะฮะ พื้น soft ในก็จะเป็นแบบธรรมดาเลย แต่ที่พิเศษนะครับ คู่นี้อายุเกือบ เก้าสิบ ปี แต่ดูยางมันนะฮะ ไม่มีติเขาเรียกว่าอะไร ไม่มีปริ ไม่มีแตกเลยนะครับ ไม่เหนียว คงกระพันมาก นี่คือยางปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะฮะ หรือรองเท้าที่มีอายุ เก้าสิบ ปีนะครับ ซึ่งคู่นี้ต้องบอกเลยว่ามีเจ้าของแล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนราคาขายเราขอยังไม่บอกแล้วกันนะฮะ แต่ตัวนี้หายากมากๆเลยนะครับ ซึ่งไม่ได้หายากแค่ในประเทศไทยนะครับ หายากระดับ worldwide เลยนะฮะ ตัวนี้เจอน้อยมากๆเลย และคลิปนี้วันนี้ก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมนับกันนะครับว่าได้กี่คู่นะฮะ และที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปด้วยนะครับ โดยผมจะประกาศรางวัลผ่านข้อความข้างล่างนี้นะครับ ว่าวันไหนเวลาใดนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ support ตลอดมาจริงๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ยังติดตามนะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ มาช้าแต่มาแน่นอนครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ